สวัสดีเจ้ากู้คน ปู่พามาเซาะเห็ดแหมแล้วเจ้า นี่เห็ดมันปู Hallo Leute, heute bin ich wieder Pilze sammeln. Hier erster Pfifferling. เก็บเอาหมานก่อนเจ้า นี่ ถุงมือก็ยังบ่ได้เปลี่ยน หมานหมานเน้อเจ้า ไอ้ยะ <laughs> นี่ ข้างตางอะเจ้า นี่ ปะตัดนี่แหมเจ้า เปลี่ยนถุงมือละ ป่าเก๊าบุกเจ้า ป่าเก๊าบุกก็ยังมีเห็ดมันปูหื้อเก็บอยู่เนาะ โอ้ ทัดนี้ดอกน้อยเจ้า โดนแล้วโตยเก็บซะเนาะ <laughs> นั่นแหละแล้วเจ้า นี่ ป๊าด ผ่อขา เฮีย กู้คนเจ้า ปู่มาปะเห็ดหนังไก่อะเจ้า แต่ปู่ว่ามันเฒ่าแล้วอะ เนี่ยเจ้า ผ่อกะ มันเฒ่าเกินแล้วเจ้า เฮาละไว้นี่เนาะเจ้าเนาะ แต่นักขนาดเลยกู้คน โอ้ อย่าว่าปู่เนาะเจ้า นะ เนี่ยมันบาน มันเฒ่าเนี่ย เนี่ยเจ้า เป็นสายเลย นั่น ผ่อกะ โอ้ย เสียดายเนาะเจ้าเนาะ นั่น นั่น ตังเพก็มีเจ้า บานหมดเลยนั่น เออ นั่นเต๊อะ กู้คนเจ้า ปู่มาปะเห็ดแตรดำเจ้า นี่ โห มัน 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 เนี่ย ดอกน้อยเจ้า เปื่อยแล้วก็มี โอ้โห ดีใจ๋เจ้า เก็บเลยดีกว่านะเจ้าเนาะ โห ดอกงาม นี่ Herbsttrompete เจ้า งาม ลำเจ้า เห็ดแตรดำลำ ถามว่าปู่เยียะอะหยังกิ๋น <laughs> ปู่ยำเจ้า แล้วก็ผัดกะเพราเนาะ เห็ดมันปูอะเจ้า ผัดกะเพราลำลำ สามักผัดเนยเจ้า เห็ดมันปูนะ แต่ปู่อะมักผัดกะเพรา ส่วนผึ้งหวานเยียะอะหยังก็ลำเจ้า ดอกน้อยเฮาละไว้ก่อนเจ้า ตำน้ำพริกก็ลำเจ้า ผึ้งหวานแก๋งก็ลำ ยำก็ลำ เออ ปู่บ่ได้เยียะคลิปหื้อผ่อเจ้า เวลาปู่เยียะกับข้าวเนาะ <laughs> ปู่บ่ค่อยถนัดเจ้า สุมาโตย โอ้โห ต้องก้อยๆ เอาเจ้า เพราะกะ มันเป๋นจะเอี้ยะ นั่น นั่นกู้คน นั่น นั่น หันก่อเจ้า หัน หัน เฮาก้อยๆ ไล่เก็บไปเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวย่ำมันน่ะ เพราะปู เนี่ยมันเป๋นจะเอี้ยะ สีเดียวกั๋นกับใบไม้เลยอะ โอ้ย ดีใจ๋เจ้า มันตั้งกล้องบ่ได้โตยอะ เก็บเลยเนาะเจ้าเนาะ นี่ ขอบคุณเน้อเจ้า ขอบคุณกู้ผู้กู้คนตี้ติดต๋าม ตี้เข้ามารับชม ขอบคุณจัดหนักเน้อเจ้า ขอบคุณกู้ก๋ำลังใจ๋เลยเจ้า นี่ ค่อยๆ เก็บไปเจ้า ปะเห็ดดำก็เก็บเห็ดดำ ปะมันปูก็เก็บมันปู ปะเห็ดอะหยังตี้กิ๋นเก็บหมดเจ้า <laughs> อุ๊ย ดีใจ๋อะเจ้า ดอกงามนะเจ้าเนาะ โห มาเป๋นจ้อเลยผ่อกะ ป๊าด งาม นี่ เดี๋ยวเจ้า เดี๋ยวปูค่อยๆ ไหว้กล้อง ดอกหน่อย มาตางนี้เจ้า ไหว้มาตางเพะ เดี๋ยวมันจะย่ำมันกะ ผ่อกะ เนี่ย หลงเลยเจ้า ผ่อกะ หลงนะ สีเดียวกั๋นกับใบไม้หมดนี่ โอ้โห มาเป๋นจ้อเจ้า งาม อี้ก้าเห็ด ปะผึ้งหวานก็เก็บผึ้งหวาน ปูน่ะ ปะอันไหนก่อนปูก็เก็บอันนั้นเจ้า เดี๋ยวเจ้า เดี๋ยว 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 นี่ ตัดนี่ ตัดนี่ ว้าว งามขนาดกู้คน เก็บเลยดีกว่า เก็บเลย เก็บเลย ค่อยๆ ไล่ไปเจ้า เดี๋ยวมันจะย่ำเนาะ ไล่เก็บไปเจ้า เดี๋ยว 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 ขอไหว้กล้องจ้าจ้า กู้คนจะเมาหัว นี่กู้คน มันยังงามอะผ่อกะ มันยังบ่เปื่อยอะเจ้า สงสัยมันก่ำลังหาออกรุ่นหลังนี่ก้าเนาะ ไอ้รุ่นเน่าแล้วก็แล้วไป มาเป๋นจ้อเลยเจ้า โอ้โห กู้คน นี่ โอ้ ว้าว Schön นะ มืดๆ เจ้า ตะกี้หันแดดออกมาหน่อย ตอนนี้มืดๆ โอ้ เอามาตังเพ่ก่อนก็ได้เนาะ มันจะได้บ่ต้องย่ำ นี่ทุกคน โอ้ งาม โอ้ น่ะ ทุกคนผ่อกะ ป๊าด เป๋นจ้อเลยเจ้า <laughs> อวดเห็ดกำเต๊อะเจ้า ปะเห็ดดำงาม นี่ โอ้ งามแต๊งามว่า ค่อยๆ ไล่ไปเจ้า ค่อยๆ ไล่ไป นี่ ถึงปู่ไปตัดขาตี้บ้าน แต่ปู่ก็เอาเศษมันมาทิ้งบนดอยเหมือนเดิมเจ้า ปู่บ่ได้ทิ้งขยะ มาตางนี้ ตางนี้ ตางนี้ อุสุมาเน้อเจ้า ถ้าปู่จ้า กั๋วย่ำอะ โอ้ งาม เห็ดงามเจ้า เห็ดงาม เห็ดมันปูสีงามงามผ่อกะ อู้ งาม ดอกน้อยเฮาละไว้ก่อนเจ้า เฮาฮู้ตี้แล้ว เฮาฮู้ตี้แล้ว เดี๋ยวเฮามาเก็บแหมดอกน้อยๆ เฮาฮู้ตี้แล้วเจ้า ฮะ สีเดียวกั๋นเลยเจ้า ยิ่งมืดๆ จะอี้โตย <laughs> หลงกั๋นหมด ขามันตุ้ยขนาดเลย ดอกมันงาม ดอกมันอวบอะกู้คน มันลำเจ้า แล้วมันหอมโตย มันหอมเหมือนเขาว่าแต๊นะ นี่กู้คน ผ่อกะ กลุ่มเดียวตั๊ดเนี่ยเจ้า ได้นักขนาดเลยเจ้า เห็ดงามโตย นี่เห็ดมันปูเจ้า <laughs> ขาป้อม ใก้ๆ กั๋นกับเห็ดแตรดำตะกี้ นี่มันปูตั๊ดนี่เจ้า เกิดอยู่บนตางเลยเจ้า ผ่อกะ หั้น <laughs> เก็บเจ้าเก็บ โอ้ นี่ เห็ดเป๋นขี้เปอะ โอ้ ทาก ใจ๋ โดยส่วนตั๋วนะ ปูมักผัดกะเพราเจ้า เห็ดมันปูนะ ปูว่ามันลำ ทาง ปูหันตัดนี้เจ้า เหลืองๆ ใจ้ก่อจ้า นี่ โห ดอกเดียวอะ ผ่อกะ ป๊าด ชน โห ผ่อสีก่อเจ้า โอ้ มันมืดเนาะ นี่ ผ่อดอกนี่เจ้า ผ่อดอกนี่ ป๊าด ธัมโมสังโฆ ดอกเดียวอะเจ้า ผ่อกะ โอ้ มันยังบ่เปื่อยเลยนะนี่ งาม เอาเจ้าเอา มันบ่เปื่อย ถ้ามันเละ ถ้ามันเน่าอะ ปูบ่เอา ทัดนี้แหมดอกเจ้า โอ้ ดอกใหญ่เหมือนกั๋น อันนี้เหลือแต่ขา นี่ทุกคน โอ้ ขา เอา อันนี้มันเป๋นจะอี้แล้วเจ้า หาละไว้ ดอกนี้เจ้า นี่ ป๊าด ผ่อขา ใหญ่ใบใหญ่งาว โอ้ นี่เจ้า นี่ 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 งามเนาะ โห เป๋นจ้อเลย ดีใจ๋เจ้า ดีใจ๋ เห็ดดอกมันใหญ่ มันก็เลยดูเต็มซ่าเนาะเจ้าเนาะ ป๊าด โอ้ สุมาเต๊อะเจ้า ปาดดังไปหน่อย ผ่อกะ ธัมโมสังโฆ เห็ดมันปู โห เห็ดมันปูปี๋นี้สุดๆ มันตัดขาบ่ได้เจ้า มันตั้งกล้องลำบาก นี่ ผ่อกะ ผ่อกะ งามขนาดเห็ด ว้าว เออ นี่ ละไว้เนี่ย โอ้ ความขา ป๊าด งาม นี่เห็ดของเฮาเจ้า ได้นักขนาด เห็ดงามโตย ว้าว